สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับ วันนี้เดี๋ยวได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับ วันนี้ก็มาเจอกับเจ้า Sava Pamela นะครับ พอดีว่า กำลังใส่โซ่ เข้าไปนะครับ โซ่มันไม่ถึงนะครับ เนื่องจากว่าตีนผีเนี่ยมันรั้งไม่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะครับ ก็มันเหลืออีกประมาณ2ข้อนะครับ ซึ่งตีนผีมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูแล้วก็มันยังขาดอีกประมาณ2ข้อนะครับ ซึ่ง จะเพิ่มข้อต่อโซ่เข้าไป ครับ เพราะว่าเปลี่ยนลูกรอกตีนผี ตัวบนนี่นะครับ มันก็เลยทำให้ อัตราของโซ่มัน ต้องเพิ่มข้อต่อขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่ง เรามาดูข้อต่อนะครับ นี้เป็นโซ่ชนิดเดียวกันนะครับ เป็นโซ่ชนิดเดียวกัน นี่นะครับ ตัวนี้เป็น KMC X1 นะครับ X11 นะครับ ก็วิธีการก็คือหมุดตัวเดิมนะครับ นี่หมุดเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หาข้อต่อโซ่ที่เป็น 10 สปีดอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เอาฝั่งเนี้ย สไลด์เข้ามานะครับ ฝั่งนี้มันไม่มีอะไรนะครับ เพราะเราตัดไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็สไลด์เข้ามานะครับ ให้มันอยู่แนวนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราวางหมุดตัวนี้ลงไปเหมือนเดิมนะครับ วางไปแบบนี้นะครับ เอาให้ตรง 90 องศานะครับ ไม่ตรงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาครีมนะครับ ประคองไว้ แล้วเราก็ตอกหมุดตัวเนี้ยคืนลงไปนะครับ ดูนะครับจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันก็จะ 90 องศาประมาณนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยผมตอกไว้แค่นิดเดียวนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เราไปต่อกับโซ่ตัวจริงนะครับ หมุดมันก็เข้ามานิดนึงแล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็เอาไปต่อได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างหมุดก็มีคนถามผมเข้ามาว่า ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวหมุดตัวเนี้ยมันหลุดออกไปเลย ในขณะที่เราตัดโซ่นะครับ แล้วเราจะทำยังไง เนี่ยครับ วิธีแก้ก็คือทำแบบนี้นะครับ เอาที่เทคนิคมาฝากนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อโซ่ที่เดิมนะครับ เนี่ยนะครับ ก็สวมเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ ตัวเครื่องมือตัดโซ่นะครับ ดันโซ่กลับเข้าไปนะครับ ผมใช้ของไบแฮนนะครับ ตัวหมุดก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็วางในร่องนี้นะครับ วางลงไปนะครับ อ้าวหลุดซะงั้น เดี๋ยวตอกใหม่แป๊บหนึ่ง โอเคครับเราก็ปรับออกมานะครับตะกี้มันหลุดไปต่อใหม่แล้วนะครับแล้วก็นำมาวางเหมือนเดิมนะครับ วางลงไปที่ร่องนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับ แบบนี้นะครับเราก็กดไว้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ดันกลับนะครับเพื่อที่จะดันกลับ ครับ พอมันเข้าไปสักนิดนึงเนี่ยมันก็จะโอเคแล้วนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะนะครับเนี่ยครับ <coughs> ขออภัยครับกล้องไม่เห็น มันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดันไปถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยติดขัดอะไรมันก็จะดันไปได้ปกตินะครับก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันก็จะ สไลด์เข้าไปเรื่อยๆ นะครับ ระหว่างนี้เราก็ถ้ามันระนาบกับตัวโซ่แล้วเราก็หยุดก่อนนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม ไม่รู้กล้องโฟกัสได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับระนาบเข้าไปกับตัวโซ่แล้วหรือว่าดูข้างๆนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับข้อต่อตรงนี้นะที่ผมต่อตะกี้ แล้วก็ลองหักดูถ้ามันหักปกติก็โอเคนะครับเนี่ย มันได้ปกติเห็นไหมให้ตัวได้ปกติก็ถือว่า ใช้ได้นะครับก็อย่าลืมสังเกตฝั่งนี้ด้วยนะครับบิดโซ่ไม่ได้ ก็สังเกตอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้ามันไม่ เสียหายอะไรมันหมดฝั่งเนี่ยมันไม่เกินไปมากนะครับจนทำให้โซ่นั้นอาจจะขาดได้เวลาเราออกแรงเยอะๆขึ้นกระชากหรือว่า ปั่นเข้าป่าอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นภูเขานะ เห็นหลายคนบอกว่าโซ่ขาดโซ่ขาดนะครับก็เนี่ยครับเช็คจุดต่อจุดตัดดีๆนะครับ สำหรับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กัน ทีนี้มันก็จะดึงได้พอดีนะครับ โซ่เราจะไม่ตึงเกินไป เวลาเราขึ้นเฟืองพวก28นะครับ เนี่ยนะครับ ตีนผีก็ เดี๋ยวนะครับ ตีนผีเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูลักษณะตีนผี ข้างหน้าใบเล็กสุดข้างหลังก็ใบเล็กสุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เรากดเร็วเข้าไปก่อนนะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับผมตีนผีก็ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับหรือว่าระยะของโซ่เนี่ยนะครับระหว่างห่างจาก ตีนผีตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู มุมนี้ก็น่าจะชัดเจนเนี่ยนะครับ มันจะห่างประมาณนี้นะครับตะกี้เนี่ยมันไม่ได้ยังไม่ได้ต่อเขาก็ตีนผีอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราขึ้นเฟืองใบใหญ่ๆนะครับ ตีนผีมันจะล้างมากนะครับนี่ ครับ เนี่ยลื่นปกติแล้วนะครับ ข้อเสียคืออะไรนะครับ ข้อเสียก็คือว่า ถ้าโซ่ตึงเกินไปเนี่ยนะครับ มัน ไม่ได้สัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ มันจะทำให้ ขาจาน กับตีนผีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือน มียางยืดหรือว่าเป็นลักษณะ โซ่มันเครียดแล้วก็ตึงตลอดเวลา มันจะทำให้ตรงนี้ฝืดนะครับ เวลาเราปั่นมันจะฝืด อันนี้มันปกติแล้วนะครับ เนี่ยปกติแล้ว พอเรามาปั่นตรงเนี้ย มันแทบจะรู้ได้เลยว่ามันฝืดนะครับ มันมีแรงเฉื่อยเยอะมากนะครับ ที่ผมสังเกตได้ หลักๆเลยก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องต่อโซ่ขึ้นไปอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นเฟืองหลังนี้ตีนผีมันรั้งเยอะเกินไปนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ ไม่ได้รั้งมากจนเกินไปนะครับ บางคนนี่รั้งขนาดนี้เลยนะครับ เยอะเกินไป ซึ่ง มันทำให้ตรงเนี้ยแทนที่มันจะลื่น มันกลายเป็นฝืดซะงั้นนะครับ โอเคครับ เอาเทคนิควิธีการต่อหมุดโซ่มาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ